ทุกคนหยุดก่อน วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้ก็โอเคนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานเป็นถึงเจ้าของโครงการทำไมถึงแต่งตัวเหมือนพวกเราด้วยครับ
อ๋อ ตั้งแต่ผู้จัดการคนเก่าเขาลาออกไป ผมเห็นว่าไม่มีคนมาช่วยดูแลงาน แล้วอีกอย่าง คนช่วยดูแลงานก็ไม่มีแล้วใช่ไหม ตอนนี้ผมว่าง ผมก็เลยคิดว่าลงมาช่วยพวกเราทำงานดีกว่า งานก็จะได้เสร็จเร็ว ถ้างานเสร็จเร็ว เราก็จะได้เบิกเงินได้
ค่ะ
อ๋อออน ได้ข่าวว่าผู้จัดการคนใหม่ที่ย้ายมาจากสาขาอื่น เขาจะมาเมื่อไหร่ล่ะ
อ๋อ เห็นบอกว่าจะมาวันนี้นะคะ แต่ นี่ก็จะเที่ยงแล้ว ยังไม่เห็นผู้จัดการคนใหม่มาเลยค่ะ
โห มาทำงานวันแรก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันทำไปก่อน ตาล เดี๋ยว ช่วยไปดูโกดังด้านหลังนะ ว่ามีอะไรที่ขาดแล้วเราต้องสั่งเพิ่มหรือเปล่า
ครับ
ส่วนที่เหลือ แยกย้ายกันไปทำงานที่ได้รับมอบหมาย ไปทำงานกัน
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว ตอนเที่ยง ให้ทุกคนมาพร้อมกันที่นี่นะ วันนี้ ผมสั่งกับข้าวมาเลี้ยงให้ทุกคนด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหนๆก็จะได้เป็นผู้จัดการที่นี่ล่ะ ไปหาเรื่องมันสักหน่อยจะดีกว่า เน่ลง มานั่งกินข้าวอะไรตรงนี้เนี่ย
เอา ทำไมล่ะ นี่มันเที่ยง แล้วก็เป็นเวลาพักของพนักงานทั้งหมดด้วย อีกอย่าง ลุงก็หิว ลุงก็เลยต้องกิน แล้วหนูเป็นใครล่ะ
ฉันก็ เป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่ไง
อ๋อผู้จัดการใหม่ ที่มาวันแรกก็สายซะแล้ว
นี่ลุง ปากดีนักนะ ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่ อย่าได้มาต่อปากต่อคำกับฉัน ว่าแต่ลุงเธอเป็นใคร อ๋อ ดูจาก สภาพการแต่งกายสารรูปของลุงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นแค่ คนแก่ ที่ทำงานก่อสร้างสินะ
ลุงเป็นใครก็ช่าง แต่ว่าหนูเนี่ย อายุน้อยกว่าลุง ไม่คิดจะสวัสดีทักทายลุงสักคำเหรอ
ฉันคงไม่ไหว้ให้เปลืองมือหรอก เป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกหวังจะให้ฉันไหว้งั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
ไม่มีมารยาท
เน่ลุง ปากดีจริงๆเลยนะ
โอ๊ย
จำหน้ากูเอาไว้ กูเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่ ส่วนมึง เป็นแค่พนักงาน เป็นขี้ข้า ที่กูสามารถชี้นิ้วสั่งให้มึงทำยังไงก็ได้ กูสามารถไล่มึงออกได้ทุกเมื่อ วันแรกก็ทำให้เสียอารมณ์ละ
ฮัลโหลค่ะท่านประธาน
ออน ผมเจอผู้จัดการคนใหม่แล้ว สงสัยจะไม่รอด เอาอย่างนี้นะออน เดี๋ยวคุณช่วยบอกให้ทุกคน ว่าถ้าใครเจอเขาเนี่ยอย่าบอกว่าผมเป็นเจ้าของที่นี่
ทำไมล่ะคะท่านประธาน
ผมอยากจะดูพฤติกรรมเขาอีกสักหน่อย ตามนี้นะ
ได้ค่ะท่านประธาน แนน
หืม
เดี๋ยวถ้าเรากวาดตรงนี้เสร็จแล้วเราไปกวาดตรงนู้นต่อนะ
อืมอืม
เน่
คุณเป็นใครเหรอคะ
ฉันก็เป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ไง อะ ยังไม่ยกมือไหว้อีก พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนมาหรือไง ไร้มารยาทจริงๆ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วนี่ พวกแกสองคนทำอะไรอยู่เหรอ
ตอนนี้เรากำลังกวาดพวกเศษใบไม้แล้วก็กระเบื้องอยู่นะคะ
ทำงานโง่ๆ
พูดว่าอะไรนะคะ
ทำงานโง่ๆ ถึงว่า พวกแกถึงได้ดักดานอยู่แบบนี้ไง สู้ฉันไม่ได้ ฉันเป็นถึงผู้จัดการ แล้วเนี่ย เจ้าของบริษัทอยู่ไหน ทำไมมันไม่ออกมาต้อนรับฉัน
อ้าว แล้วทำไมเจ้าของบริษัทต้องออกมาต้อนรับคุณด้วยล่ะคะ
อ๋อ นี่เด็กใต้นี่ ถ้ามันไม่ออกมาต้อนรับฉันแล้วมันจะรู้ไหมว่าฉันหน้าตาเป็นยังไงฉันสวยสักแค่ไหน แล้วถ้ามันไม่ออกมาต้อนรับฉัน ไม่แน่ ฉันอาจจะไม่ทำงานให้มันแล้วก็ได้
อะไรของเขาเนี่ย
ว่าแต่ไอ้ผู้จัดการคนเก่าอ่ะมันลาออกไปทำไมเหรอ
จริงๆ แล้วคุณเดียเขาไม่ได้ตั้งใจจะลาออกหรอกค่ะ พอดีว่าแม่เขาไม่สบายนะคะ ก็เลยต้องลาออกไปดูแม่เขาอะค่ะ
ท่านประธานเขาก็ให้คุณเดียลาพักร้อนนะคะ แต่ว่าคุณเดียเขาเกรงใจนะคะ
ใช่ค่ะ คุณเดียเขาก็เลยต้องลาออกไปนะคะ
เหรอ ไม่ใช่ว่าทำงานห่วยแตกแล้วโดนไล่ออกไปหรอกนะ แต่ก็เอาเหอะ <laughs> เอาแล้วนี่ไอ้เจ้าของบริษัทอยู่ไหนเนี่ย
เออ คุณลองไปถามนัดดูสิคะ เขาอยู่ตรงโน้นนะคะ
ทำงานห่วยแตกแถมยังโง่อีก แล้วนี่เอาอะไรมาทาหน้ากันเนี่ย คนไหนชื่อนัท
ผมเองครับ
ลุกขึ้นสิ มีมารยาทหน่อย แล้วนี่ เจ้าของบริษัทอยู่ที่ไหน
ผมไม่รู้หรอกครับ ผมทำงานเพิ่งเสร็จก็เลยมานั่งพักอะครับ
พนักงานที่นี่โง่ทางบริษัท
เออ คุณพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรล่ะครับ แล้ว นี่คุณเป็นใครล่ะครับ
ฉันเป็นใครน่ะเหรอ ฉันก็เป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ไง คนที่กำลังจะมีอำนาจ สามารถชี้นิ้วสั่งให้พวกแกเนี่ย ทำอะไรก็ได้ ต่อไปนี้ถ้าฉันเข้ามาในบริษัท ถ้าพวกแกไม่ทำตามคำสั่งของฉันแล้วก็ ฉันจะไล่พวกแกออก ทีละคน ทีละคน และก็ทีละคน
ผมว่าถ้าคุณมีพฤติกรรมนิสัยแบบนี้เนี่ย คุณไม่ได้ทำงานที่นี่หรอกครับ
นี่แกกล้าสั่งสอนฉันเหรอ ฮะ
เฮ้ย ทำแบบนี้ทำไมเหรอคะคุณ ฉันว่าคุณทำเกินไปแล้วนะคะ
เกินไปอย่างนั้นเหรอ แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ กล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน พวกพนักงานโง่ๆ ไม่มีคุณภาพ
คุณคะ ใครกันแน่ที่ไม่มีคุณภาพ มาทำงานวันแรก คุณก็มาสาย แถมคุณยังมาไล่ด่าพนักงานคนอื่นอีก แล้วเมื่อกี้อะไรกัน คุณก็ทำร้ายพนักงาน แบบนี้เหรอคะที่เรียกว่ามีคุณภาพ
ใช่ค่ะ ฉันขอแนะนำคุณเลยนะคะ ถ้าคุณจะทำงานที่นี่เนี่ย คุณต้องเปลี่ยนนิสัยตัวเองตอนนี้เลย ก่อนที่เจ้าของบริษัทจะมาเห็นพฤติกรรมแย่ๆของคุณ แล้วเขาจะไม่รับคุณเข้ามาทำงานที่นี่
คนสวยๆอย่างฉันเนี่ยนะ ทั้งสวยและมีความสามารถอย่างฉันเนี่ย สามารถไปทำงานที่อื่นก็ได้ ที่ไหนที่ไหนเขาก็รับหมด พวกแก พวกแก พวกแกทั้งหมดเนี่ย เตรียมร้อนๆหนาวๆได้เลย ถ้าเกิดว่าฉันได้เจอเจ้าของบริษัท ฉันจะไล่พวกแกออกทีละคน ทีละคน แล้วก็ทีละคน
ผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ ผมกล้าพนันได้เลย นิสัยแบบคุณเนี่ย ยังไงก็ไม่ได้ทำงานที่นี่หรอกครับ
พนันเหรอ ก็เอาสิ ถ้าเกิดว่าฉันได้ทำงานที่นี่ พวกแกทั้งหมดเนี่ย ก็จะโดนฉันไล่ออก และเงินเดือนของพวกแก อย่าหวังนะ ว่าจะได้แม้แต่บาทเดียว เอาไหมล่ะ
ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานที่นี่ล่ะครับ
ถ้าฉันไม่ได้ทำงานที่นี่น่ะเหรอ ฉันจะยอมหอนมันมา3 ที แล้วก็เดินออกไปจากบริษัทนี้เลย
งั้นก็เตรียมตัวหอนเหมือนหมาได้เลย
นี่มันอีลุงแก่เมื่อกี้นี่ แล้วทำไมใส่สูทมาล่ะ กลับไปเปลี่ยนเลยไป กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ให้มันเหมือนกับอีพวกสกปรกพวกนี้หน่อย
เขาคงไปเปลี่ยนตามที่คุณสั่งไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไม
ก็เพราะว่า เขาคือเจ้าของบริษัทที่นี่ไงคะ
ใช่ ฉันเป็นเจ้าของที่นี่ แล้วเป็นไง อึ้งละสิ คนอย่างเธอ นิสัยอย่างเธอเนี่ย เข้ามาทำงานวันแรกก็มาสายแล้ว แถมยังพูดว่าให้ฉันทำร้ายฉัน แล้วไหน จะดูถูกและทำร้ายพนักงานคนอื่นอีก เนี่ยเหรอ ที่จะมาเป็นเจ้านายเขา
คุณเจ้าของบริษัทคะ ดิฉันขอโทษค่ะ ให้โอกาสดิฉันเถอะนะคะ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็อย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะคะ
คนนิสัยอย่างเธอเนี่ย ฉันไม่รับไว้หรอก ฉันไล่เธอออก
คุณเจ้าของบริษัทคะ ดิฉันขอร้องแล้วค่ะ ขอโอกาสอีกสักครั้งนะคะ
คุณจะออกไปดีๆ หรือว่าให้ผมเรียกรปภ.ออน เรียกรปภ.มา
ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว
ตัดสินใจรับฉันเข้าทำงานแล้วเหรอคะ
ผมว่าไม่ใช่หรอกครับ คุณเจ้าของบริษัทคงจะหมายถึงที่คุณพูดว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำงานที่นี่เนี่ย คุณจะร้องเหมือนอะไรนะ เออ ผมหวังว่าคนที่มีตำแหน่งอย่างคุณเนี่ยจะไม่ผิดคำพูดนะครับ
เอ่อ เอ้า เอ้า เอ้า